สวัสดีค่ะ วันนี้มิวจะพามาทำตำกุ้งสดนะคะ จะเป็นยังไง จะอร่อยแค่ไหน เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตำพริกแดงกันก่อนนะคะ มิวก็จะใส่ลงไปเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ตำนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่ถั่วฝักยาวนะคะ ลงไปด้วยนะคะ นี่นะคะ เราก็จะใส่ลงไปเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ตำ ตำพอหยาบๆพอนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่มะเขือเทศกันนะคะ เราก็จะใส่ลงไปเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่มะนาวนะคะ ลงไปประมาณหนึ่งลูกนะคะ นี่นะคะ เราก็จะบีบลงไปเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ ลงไป 1 ช้อนนะคะ นี่นะคะ เราก็จะใส่ลงไปเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่ผงนัวนะคะ ปลายทัพพีนะคะ นี่นะคะ เราก็จะใส่ลงไปเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่น้ำปลานะคะ ลงไป ประมาณ 1 ทัพพีนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำปลาร้าต้มสุกนะคะ ลงไป 1 ทัพพีครึ่งนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ตำนะคะ ให้มันเข้าเครื่องกันนะคะ นี่นะคะ เราก็จะตำไปเรื่อยๆเลยนะคะ ให้น้ำตาลปี๊บของเราละลายดีนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่กุ้งนะคะ กุ้งสดนะคะ ที่เราล้างทำความสะอาดแกะเปลือกผ่าเส้นดำออกแล้วเรียบร้อยนะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นตัวพอดีคำนะคะ เราก็จะใส่ลงไปเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่ถั่วลิสงนะคะลงไป เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่เม็ดกระถินนะคะลงไป นี่เราก็จะใส่ลงไปหมดเลย เสร็จแล้วนะคะ เราก็ตำให้มันเข้าเครื่องกันดีนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ชิมรสชาติดูนะคะ ว่ามันอร่อยหรือยังนะคะ ถ้าอร่อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟใส่ถาดกันเลยค่ะ นี่ก็เสร็จแล้วนะคะตำกุ้งสดนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้มิวทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ